สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แพทริเซียตอบคำถามอายุแค่นี้ทำไมแต่งงานเร็วจัง เพิ่งมีข่าวดีถูกแฟนหนุ่มโน้ตวิเศษทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานในทริปทัวร์อังกฤษไปสำหรับนางเอกสาวแพทริเซียกู๊ดที่ล่าสุดมาเปิดใจเล่าถึงโมเมนต์สุดประทับใจในวันนั้น รวมทั้งเคลียร์ประเด็นคำถามคาใจว่ามันเร็วไปไหมกับการตัดสินใจแต่งงาน โดยแพทริเซียเผยว่าวันนั้นเป็นเซอร์ไพรส์แบบ 100% ไปเดินสวนกันชวนถ่ายรูปคู่ ตั้งกล้องอัดวิดีโอไปเราก็จัดผมไป หันมาอีกทีเขาคุกเข่าแล้วอึ้งไปหน่อยๆ แล้วเขาก็พูดเบาๆว่าแต่งงานกันนะ ถามว่าเร็วไหมเจ้าตัวตอบว่าไทม์มิ่งของชีวิตเราไม่เหมือนกันหรอกค่ะ บางคนแต่งงานเร็วบางคนแต่งงานช้า สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ความสัมพันธ์ของคนสองคน มันก็เป็นจุดเริ่มต้นเนอะชีวิตยังมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้และผ่านอุปสรรคไปอีกมากมาย เพราะฉะนั้นหนูก็รู้สึกว่าถ้าเขารู้สึกมั่นใจในตัวหนูหนูก็พร้อม ส่วนแพลนแต่งงานนั้นแพทริเซียเผยว่า แม้ปีนี้จะจัดงานไม่ทัน เพราะมีละครรอเปิดกล้อง แต่หวังว่าปลายปีหน้าจะได้เห็นกัน ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ